สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะจ้ามาและจ้ามาแล้วน้ำฝนพาแซ่บมาและจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพามากินก้อยข้าวปุ้นจ้าพี่น้อง ก้อยใส่หมูยอน้ำเด้อจ้า เมืองในพี่น้องสีสันเป็นตะเพ็ดบ่ ใส่บักพริกสามซ้อนพี่น้อง อืม แต่นัวเป็นตะแซ่บพี่น้อง มาลงมือกันเลยจ้าผักกะไรแห้งพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บพี่น้อง มื้อนี้ใส่ซอสเลยพี่น้อง อืม มื้อนะ
ขายจะน้อยจังไดล่ะ
เหนียวนุ่มคักพี่น้อง อืม ถั่วพูใหญ่พี่น้อง อืม เกษตรอ่อนพี่น้อง กำลังออกงามงามพี่น้องเลย ไม่ค่อยถนัดปานใดพี่น้องกินส่อน อืม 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 ถั่วพูปลูกเองพี่น้อง พอแล้วปลูกไว้กำลังออกดอก ออกหน่วยเต็มเลยพี่น้องเลย อืม ผักสลัดพี่น้อง อืม